เห็นสุขก็เห็นสุขเห็นทุกข์ก็เห็นทุกข์ เห็นมันหลงก็เห็นมันหลง อย่าให้มันต่อไปจนปรุงเป็นกิเลสตัณหา เป็นความโลภความโกรธความหลงไปมันไปไกลเกินไป มันไม่จำเป็น แล้วก็รู้เฉพาะเรื่องของมัน เวลามันคิดเราก็รู้ทันความคิดแล้วเราก็กลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว ในการสอนตัวเรา การสอนตัวเราให้เป็นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ น่าจะรีบด่วนกว่าเรื่องอื่น การสอนให้รู้เนี่ย มันก็มีการสอนทั่วๆไป มีตั้งแต่ ชั้นประถมชั้น มัธยมชั้นอุดม การสอนให้รู้ พวกเราก็รู้กันมามากๆแล้วแต่ว่าการสอนให้เป็นเนี่ย เราต้องสอนตัวเราคนอื่นสอนให้เราไม่ได้ เช่นมันหลงเนี่ย ใครสอนให้เราไม่หลงเราต้องกลับมาเอง เราหลงคนอื่นก็ไม่เห็น ว่าเราหลง เราทุกข์ก็คนอื่นก็ไม่เห็นว่าเราทุกข์ เราจะสอนตัวเราขณะที่มันหลงขณะที่มันทุกข์ ในขณะที่มันโกรธขณะที่มันทำอะไรผิดพูดผิดคิดผิดเราจะต้องสอนมัน ตัวเองต้องสอนตัวเอง สอนให้เป็นนะ ไม่ใช่จำให้มันเป็น ทำให้มันเป็น ไม่ใช่รู้ เอามาปฏิบัติมันทุกข์เอามาปฏิบัติให้มันไม่ทุกข์สอนให้เป็น ทุกครั้งที่มันผิดสอนมันก็ทำถูก ทุกครั้งที่มันหลงก็ทำให้ไม่หลงนะเราว่าทำเป็น วิธีอย่างนี้นะ เป็นวิธีที่อยู่ในกำมือเดียวอยู่ในกำมือของเรา ไม่ใช่เป็นวัตถุที่หนึ่งที่สองบุคคลที่หนึ่งที่สองที่สาม มันอยู่กับตัวเรา มันมีความพร้อมอยู่ในตัวเสร็จ มีความพร้อมอยู่ในตัวเราขอให้เราขยันตรงนี้ ขอให้เราขยันตรงนี้สักหน่อย อย่าไปขยันทางอื่น เช่นตาเห็นรูปนะ ตาเห็นรูปมันก็ขยันไปปรุงไปยินดียินไล่ไปถึงโน่นไปแล้ว ก็ ไม่ใส่ใจตรงนั้น ถ้าเรามีสติก็สักแต่ว่าเห็นสำเร็จประโยชน์แล้วการเห็น คำว่าเห็นมันก็ หลุดพ้นตรงเห็นแล้วถ้าเป็นก็ไม่พ้นแล้วไปไกลแล้ว เป็นผู้ยินดีเป็นผู้ยินร้ายก็ไปโน่น เป็นผู้ชอบเป็นผู้ไม่ชอบไปโน่นไปถ้าเห็นเราก็หยุดทันที ถ้าเห็นแล้วสำเร็จประโยชน์ หลุดพ้นทันที ถ้าเป็นแล้วไม่หลุดพ้น เราจึงมาสอนตรงนี้มาสอนตรงนี้ ขณะที่มันไม่ได้เห็นไม่เป็นอะไรก็รู้เอาไว้รู้เอาไว้ให้มันชำนิชำนาญ สร้างความรู้สึกตัวให้มันคลองกายคลองใจ จนเป็นเจ้าของของกายจนเป็นเจ้าของของจิตใจความรู้สึกตัวนะ แต่นี่กายของเรามันเถื่อนอยู่ใจของเรามันเถื่อนอยู่ สัมสอน สัมสอน ถ้าเป็นใจที่สัมสอนหลวงพ่อเรียกว่าโสเพณี โสเพณีของใจ กายสัมสอนก็เป็นโสเพณีของกายเขาจะหิ้วไปไหนก็ไปกับเขา เขาจะโกรธก็ไปโกรธกับเขาเขาจะทุกข์ก็ไปทุกข์กับเขาเขาจะหลงก็ไปหลงกับเขา เขาจะทำชั่วก็ไปชั่วกับเขาทำอะไรไปโน่นเรียกว่าสัมสอน ไม่เขาจะหอบจะหิ้วไปไหนนั่งอยู่นี่เขาหิ้วไปโน่น กรุงเทพหาคนรักหาคนชัง ไปโน่นนะเขาหิ้วไปแทนที่จะอยู่กับเนื้อกับตัว คอย ปกติ อย่างที่เคยพูดหลายครั้งว่าบ้านของใจเนี่ยคือความปกติ บ้านของกายก็มีกันทุกชีวิตอยู่แล้ว แต่บ้านของใจเนี่ยอาจจะจนอยู่ ยังจะกลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นเปลว กลางคืนว่าฝันกลางวันว่าคิดหมกมุ่นค้นคิด อยู่ ไม่มีบ้านอยู่จรจน อยู่ไหลอยู่เรื่อยนะนั่นบ้านของใจคือปกติก่อนที่จะเข้าถึงความปกติเราต้อง ฝึก เราต้องดู ต้องดูต้องหัดดู ให้มันรู้มันเห็นกายอยู่นานๆให้มันอยู่ด้วยกันนานๆสัก1 วันถึง7 วัน1 เดือนถึง7 เดือน1 ปีถึง7 ปีลองดู แล้วก็ไม่เหลือวิสัยที่เราจะทำได้ ไม่ต้องไปหาวัตถุที่หนึ่งที่สอง เป็นแหล่งการศึกษาเป็นตรรกศิลาเป็นมนุษย์สมบัติ อยากรู้เมื่อใดก็รู้ได้ อยากมีสติเมื่อไรก็มีได้ เวลาใดมันหลงก็มีสติได้ทันทีเรามาฝึกตรงนี้กัน เมื่อเราฝึกไปฝึกไปมันก็มีโอกาสชำนิชำนาญ มันไม่ใช่ว่าสติธรรมดาถ้าเราฝึกไป มันเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา มันเป็นมรรคเป็นผลไปนู่น มันก็ไปเรื่อยๆเช่นเรารู้สึกตัวเรารู้สึกตัวเนี่ย มันไปไหนมันไปจากความหลง เรารู้ทีหนึ่งก็ไกลจากความหลงทีหนึ่ง เรารู้สองครั้งมันก็ไกลจากความหลงสองครั้ง ถ้าเป็นมหารูปก็ไกลจากความหลงไป ไกลจนอยู่คนละโลกหาไม่พบเลยความหลง แต่คิดยังไงมันก็หาไม่พบ คนเราภพละชาติกับเรา ความหลงกับชีวิตเราคนเราภพละชาติ แต่ก่อนความหลงกับชีวิตเราอยู่ด้วยกัน ย่ำยีเราอยู่เป็นภาระ ความโกรธพวกนี้ คนละภพละชาติความทุกข์พวกนี้มันเป็นคนละภพละชาติกับเราแล้ว นะ การปฏิบัติการสร้างความรู้สึกตัว ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้หรือมีแค่นี้หรือมันไม่ใช่แค่นี้หรอก เป็นศีล เป็นสมาธิเป็นปัญญา เป็นญาณอย่างรู้ทะลุทะลวง ดูอะไรจบทันทีดูอะไรจบทันที เหมือน คนที่มีความรู้ อย่างคุณหมอ พอดูคนป่วยมันก็ทะลุทะลวงไปเลย เขาพูดให้ฟัง สังเกตการก็ทะลุทะลวงไปเลยจัดยาให้คนป่วยหาย สถาปนิกการก่อสร้างอย่างอาจารย์ทรงศิลป์เนี่ยออกแบบปฏิแบบนั้นแบบนี้ ดูไปก็ทะลุทะลวง ทำแบบนี้ห้องนอนแบบนี้ห้องน้ำแบบนี้ ทำแบบนี้บางทีกับตดวัสดุอุปกรณ์ ได้พอดีปูนกี่ลูกเหล็กกี่เส้นอิฐกี่ก้อน ไม้กี่เม็ดกี่ศอกไม่ให้เศษไม่ให้เหลือ แล้วกำหนดลงไปทำกี่วัน แล้วกำหนดลงไปอีกราคาเท่าไหร่ เป็นธรรมนะ ถ้าชำนาญเรื่องไหนมัน ก็เก่งในทางนั้น อย่างพวกเราที่มีความชำนิชำนาญ หลายคนที่มีความชำนิชำนาญ ปีที่แล้วมาในพรรษาที่แล้วนะ มีพระรูปหนึ่งเขาเป็นช่างซ่อมเครื่องบิน เขาก็เก่งเขาซ่อมเครื่องบิน เขาดูก็ออกเขาเอ็กซเรย์เครื่องบิน เวลาเครื่องบินของเขาลงมา มันลงแรงเกินไปหรือเขาเอ็กซเรย์ เขาก็ รู้แต่พวกเราเอ็กซเรย์เครื่องบินไม่เป็นเอ็กซเรย์ หัวใจข้างในได้แต่ช่างบางคนเขาเอ็กซเรย์เครื่องบิน แต่มันเสียก็ซ่อมทันที เพราะฉะนั้นการศึกษาเรื่องใดมันก็มีความชำนิชำนาญเรื่องนั้นนะ จนเป็นปริญญาเหมือนกันนะ ญาตปริญญา กำหนดรู้โดยการรู้ชีวิตเรานะ เป็นปัญญาอันต้น ตีลักษณะปัญญาปริญญาในการแจกแจงอันนี้เป็นรูปอันนี้เป็นนาม อันนี้เป็นสมมุติอันนี้เป็นบัญญัติ อันนี้เป็นปรมัตถ์อันนี้เป็น วัตถุอาการต่างๆนะกำหนดรู้โดยการรู้ มันก็มีอะไรติลักษณะปัญญาแจกแจงย่อยออกไม่เป็นชิ้นเป็นอัน มองเห็นรูปธรรมมองเห็นนามธรรม แจกออกตัวตนเลยไม่มีตัวตนที่จะไปโกรธตัวตนที่จะไปทุกข์ตัวตนที่จะไปวิตกกังวลเลยไม่มีแจกออกหมดเลย เหลือศูนย์ ชีวิตเหลือศูนย์ ไม่มีอะไรที่จะไปให้ทุกข์ มันไม่มีตัวมีตนที่จะไปทุกข์ไปโกรธไปโลภไปหลงเหลือศูนย์ เหลือศูนย์ แจกออก ปหานปริญญาทำให้พ้นไปหมดไป ทำให้ปัญหาหมดไป ทำให้ ภัยทั้งปวงหมดไป เรียกว่าปหานปริญญา หมดไปพ้นไป ชีวิตอยู่เพื่อความหลุดพ้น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  ไม่มีการบ้าน ไม่มีโจทย์ไม่เป็นจำเลย ไม่เป็นภาระต่ออะไรพ้นไปเรื่องของกายก็ไม่ต้องไป เป็นสุขเป็นทุกข์เพราะกายเรื่องของใจก็ไม่เป็นสุขเป็นทุกข์เพราะใจ แต่นี่เราเอากายไปเป็นสุขเป็นทุกข์เอาใจไปเป็นสุขเป็นทุกข์ เอาใจไปรองรับทุกอย่าง ความรักความชังก็อยู่กับใจความโลภความโกรธความหลงก็อยู่กับใจ ความสุขความทุกข์ก็อยู่กับใจความยินดียินร้ายก็ไปอยู่กับใจ นะมันก็สูญเสียแห่งความเป็นใจเลยพึ่งใจไม่ได้ หลายคนที่พึ่งจิตพึ่งใจไม่ได้นะทั้งที่มันอยู่กับเรา หลวงพ่อก็ถามคนหลายคน เรามีรูป เรามีกายเรามี ใจเรามีนาม เช่นเรามีใจเราพึ่งใจได้ไหมนะ บางคนก็ไม่มั่นใจตัวเองไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะ พอเรามารู้แล้วโอ้เราจะใช้รูปทำแต่ความดี เราจะใช้นามทำแต่ความดี พอเรารู้จักมันเลือกได้นะ แต่ก่อนนี่ไม่มั่นใจนะบางทีอาจจะทำความชั่วสับสน ซุกซน ซุกซนจริงๆใจ สอดรู้สอดเห็นอะไรอดีตอนาคตวิ่งหน้าวิ่งหลัง คนหนุ่มก็คิดไปข้างหน้าคนชราก็คิดเกินข้างหลัง ปัจจุบันเลยไม่ได้ตกแต่งปัจจุบัน ก่อนที่จะเป็นอดีตก่อนที่จะเป็นอนาคตมันต้องมีปัจจุบัน มันต้องมีปัจจุบันนะเพราะเราจึงไม่ค่อยได้ศึกษา พอเราศึกษาแล้วโอ้เราจะเอารูปนี่ทำแต่ความดี เราจะเอานามทำแต่ความดี นะมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ อันสิ่งไหนไม่ดีเนี่ย ไม่ให้รูปทำไม่ให้นามมันทำ เพราะ ฝึกมาแล้วแล้วมันก็รู้มันก็รู้จริงๆรูปมันก็รู้นะไม่มีอะไรที่จะรู้ดีกว่ารูป นามก็รู้มันรู้ของตัวมันเอง ถ้าหัดมานะเช่นเราหัดให้มีความรู้สึกตัว สัก7 วันดูสิ พอมันหลงมันจะไม่เอาดอกมันจะกลับมาทันทีนะถ้าเราหัดนะ ตัวรู้กับตัวหลงมันต่างกัน ต่างกันเหมือนฟ้ากับดิน สัมผัสดูแล้ว ถามใครไหมไม่ต้องถามใคร มันไม่เอาหรอกแต่ถ้าคนที่ไม่เคยมีความรู้นะ มันหลงก็เฉยอยู่ได้เฉยอยู่ได้ เพราะเขาอยู่ในโลกคนเดียว เขาอยู่ในโลกคนเดียวเหมือนคนโกรธนะเขาอยู่ในโลกแห่งความโกรธ เขามองความไม่โกรธไม่เห็น เขาก็พอใจอยู่ในความโกรธ ความทุกข์ก็เหมือนกันเขาอยู่ในโลกแห่งความทุกข์เขาไม่ได้มองเห็นโลกแห่งความไม่ทุกข์เขาก็พอใจที่จะทุกข์อยู่ มีใครไปห้ามเขาก็ไม่เอาหรอก ไม่โกรธไม่ได้ไม่โกรธไม่ได้นะ หน้าบูดหน้าเบื้องให้คนเห็นอยู่นั่นอ่ะ เขาก็นึกว่า เขาแสดงอะไรที่มันควรที่จะแสดงออกให้มันเห็น ให้มันเห็นว่าเราโกรธให้เห็นว่าเราทุกข์ เขาอยู่ในโลกคนเดียว พอเรามาดูเขาจริงๆโอ้มันมีโลก มันมีคู่อยู่นะ เหมือนพระสิทธัตถะมองโลกแบบมีคู่ เห็นคนเกิดเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บเห็นคนตายมองตรงกันข้ามเลย คือไม่ยอมนะ เห็นคนเกิดโอ้มันก็ต้องมีไม่เกิด เห็นคนเจ็บมันก็ต้องมีไม่เจ็บเห็นคนแก่มันก็ต้องมีไม่แก่เห็นคนตายก็ต้องมีไม่ตาย ได้หลักตรงนี้นะเห็นสมณะ ก็มองไป ก็ เมื่อมองอย่างนั้นก็มีการกระทำเกิดขึ้นทันที คือไม่ยอมรับผิดชอบเรื่องนี้ลองดู เพราะฉะนั้นผู้ที่สร้างสติเนี่ย มีสติไปหลายวัน จะเห็นความหลงเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งต่างหาก นะเขาจะไม่ไปเขาจะไม่ไปอยู่ความหลงเขาจะสร้างความรู้ทันที พอมันหลงทีไรก็มีโอกาส ในความรู้ทันทีเป็นคู่ของเขา หัดไปหัดมาหัดไปหัดมา เขาก็เป็นอัตโนมัติของเขา เขาก็ช่วยของเขาเอง เหมือนกับเครื่องยนต์ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปตามธรรมชาติของเขาไป เป็นปรมัตถ์ไม่ต้องไปเข็นกัน ชีวิตของเรานะ ถ้าเป็นสมองก็สมอง ในทางที่ดี เป็นปัญญา ที่จะคิด ไม่ให้เกิดปัญหาไม่เบียดเบียนตนและไม่เบียดเบียนคนอื่นมันก็จบ ชีวิตของเราถ้าไม่เบียดเบียนตนแล้ว ชีวิตของเราถ้าไม่เบียดเบียนคนอื่นแล้วแล้วก็ช่วยให้เขาคนอื่นไม่ให้เขาเบียดเบียนเขา ช่วยคนอื่นให้เขาไม่เบียดเบียนคนอื่น สิ่งอื่นวัตถุอื่นนะ แล้วก็ไปอย่างนั้นก็ไปทำนองนั้นก็เลย เป็นเรื่องกลมกลืนไปหลายๆอย่าง ไม่มีใครดอกที่จะอยู่เฉยๆเหมือนพ่อแม่ได้อาหารมาก็คิดถึงแต่ลูก ห่วงใยลูก ไม่คิดรังเกียจอะไรที่เกิดอยู่กับลูก ความสุขของลูกความทุกข์ของลูก เป็นเรื่องของตัวเรา ชีวิตของผู้มีศีลมีธรรม นะก็เกิดการงานขึ้นมา คิดช่วยคิดเหลือ คิดจะบอกคิดจะสอน เพียรพยายามที่จะคิดที่จะช่วยคนอื่น โดยวิธีต่างๆอยู่นะ เดี๋ยวนี้นะ ผู้ที่สอนให้ เกิดความรู้สึกตัวให้เกิด ไม่เบียดเบียนตนมีไม่มาก คนสอนให้หลงอาจจะไม่มากนะ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องให้พอสมควรนะ การที่จะมีชีวิตอยู่กับโลกนะ บางทีเราก็ต้องให้มันจัดเจนบ้าง เอาบทเรียนบ้างเอาประสบการณ์บ้าง กลับมายิ่งพวกเราได้เคยปฏิบัติธรรมเนี่ยได้เคยยกมือได้เคยเจริญสติเนี่ย อาจจะมีเครื่องมือพอที่จะแก้ไข พอที่จะ ทำความร้ายเป็นความดีพอที่จะทำความผิดให้เป็นความถูก พอที่จะทำความทุกข์มันเป็นความไม่ทุกข์มันก็ยิ่งดีนะแต่ถ้าคนที่ไม่เคยศึกษาก็มืดแปดด้าน มืดแปดด้านกลัวที่จะ มาช่วยตัวเองได้ก็เจ็บปวดเต็มที่แล้ว เจ็บปวดเต็มที่แล้ว เราจึง เป็นเรื่องรีบด่วนสักหน่อย หัดเอาไว้ฝึกเอาไว้ มันหลงอยู่ที่ไหนเปลี่ยนเป็นความรู้มันทุกข์อยู่ที่ไหนเปลี่ยนเป็นความไม่ทุกข์ ให้ทำตรงนี้สักหน่อยใส่ใจตรงนี้ อย่าให้มัน พลาดถ้าพลาดตรงนี้ก็พลาดไปหลายๆอย่าง เช่นเวลาใดมันหลง ให้มันรู้ทันที อย่าให้มันพลาดตรงนี้ ถ้ามันพลาดตรงนี้ก็ไปไกลมากนะ เหมือนกับการงานต่างๆไม่จิตด้านเดียวไม่เมืองทั้งเมืองก็ได้ ความหลงอย่างเดียวไปเป็นกิเลสตัณหาเป็นราคะเป็นความโลภความโกรธความหลงเป็นอิจฉาพยาบาทเกิดศึกสงครามทิ้งลูกทิ้งเมียทะเลาะวิวาทกันไปก็ไปความโกรธถึงว่าไม่มีตัวมีตนแล้ว ความหลงก็ไม่มีตัวมีตนแต่มันยิ่งใหญ่ นะ ถ้าเราจะมาดูแล้วนะ หลวงพ่อว่าง่ายที่สุด การฝึกจิตเนี่ย ง่ายกว่าการฝึกอันอื่น เพราะมันอยู่กับเรา ไม่ต้องมีวัตถุที่หนึ่งที่สองที่สาม การฝึกจิตเนี่ยนะ เป็นของที่ง่ายเป็นของที่สะดวกมาก แต่บางคนเขาพูดว่าฝึกยาก ทำใจยาก ที่จริงเขาไม่ได้ทำจริง เขาไม่ได้ทำจริงๆหรอก ถ้าเขาได้ทำลงไปสักหน่อยนะ มันก็จะกระตือรือร้นมากนะ การมาฝึกจิตนะการรักษาจิตการดูแลจิตนะ